สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สวัสดี FC ทุกทุกท่านอยู่นอกและอยู่ในประเทศที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไล เนื่องจากบ่ได้ลงคลิปแต่เช้าพี่น้องเอ้ย แต่เช้าเลยเก็บหมากพริก เฮ็ดหยังหำ
สบายดีป้าลุง
เอามาเก็บลูกละ เฮาสิมาเก็บหมากพริกกับน้องเจ้ย <coughs> แย่ พ่อเจ้ยบักกกหมากงิ้วพี่น้อง เก็บหมากพริกว่าซั่น เก็บหมากงิ้วก็บ่บอกว่าผิดเมื่อกี้นี่นะ เก็บหมากงิ้วพี่น้องเอ้ย เก็บลูกละ งัวกะอึดแนวอยู่แนวกิน อึดหญ้าอึดยุง น้องเจ้ยเพิ่นมาซอยเก็บหมากงิ้วพี่น้อง งัวแม่ถาวรบ่ หรือแม่ถาวร แม่นบ่ ของแม่ถาวร ของเฮา เอาใบมัน ใบก็แทบสิบ่มีพี่น้อง ใบงิ้วมัน เก็บลูกละ เก็บอันนั้นได้ซะ ตรงนี้ ความหิวของงัวพี่น้องเอ้ย บ่แต่บักใบหยังลงละละ หุบเผือกเผือกใส่ กกหนึ่งสิได้จักสอบอันนี้นะ อันนี้เจ้าบัก อ๋อ มดแดงนะเฮ้ย เอาเก็บลูกละ หิว บ่แต่บักอันนี้ลงมาแล้วก็ยั่วๆ มาใส่พี่น้องเอ้ย เหลือกกนี่ได้เฉพาะ มื้อแรกขึ้นกกม่วงนี่พันเลยแล้วตัวนี้ กกม่วงมีมดแดงบ่ บ่ได้มีได้กกม่วง เขาเจ้าบ่เอาอันมีดง่าวอีพ่อนะ เพิ่นเก็บหมากงิ้วพี่น้องเอ้ย ป๊าด พ่อเจ้ยบักลงมาบักใหญ่เลย เห็นมันห้าวหลาย พ่อเจ้ยก็เลยบัก คันมันห้าวมันอันแห้งแน่ เนี่ยนะ แกะยาก มันคง ถิ่มมันก็ยังหมากงิ้วนะ ญาติกันกินสิว่าแนวใดงัวกันดิ มาลุ้นพี่น้องสิได้จักสอบเฮา เออ มันจะตัดแล้วมันลงมาทางพี้บ่ จะตัดแล้วมันลงมาทางพี้บ่ บ่ได้ครบ มันแมงเนาะ พ่อเจ้ยกำลังบักพี่น้องเอ้ย เจ้าก็คอยอยู่มาทางพี้ บักอีกกกที่สอง มะม่วงข่อยก็หล่นไปแล้วเนาะ บักแล้วมันก็ป่งพี่น้องเอ้ย วิธีเอาหมากงิ้วพี่น้องเอ้ย คัน โอ้ สิ บ่ได้เอาเสือกเนาะ มัด คันมันสูงพี่น้องเอ้ย ตัดเอาโลด เพราะว่ากกงิ้วได้แล้วก็มันกะป่งคือเก่า ป่งตามอันนั้นมัน
ลงไปทางกกม่วงก็ม่วงหล่นเบิด เอาลงมาทางพี้
เบิ่งพี่น้องสิลงทางใด ลงทางนั้นแม่นกกม่วงหล่นเบิดเลย อ้า ลงทางมะม่วง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ง่าม่วงหักเลย
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เสียดายหมากม่วง อ้า หมากม่วงหล่นเมิดเลย
เก็บไปกิน เลยสิลงหางได้
หมากม่วงหล่น
เรียบร้อยหมากม่วง
โอ้ย หลายเติบแล้วหะ พั่วบักใหญ่ พี้ ป๊าด
หล่นเต็ม
บ่อนนี้มีแต่หมากงิ้ว
แต่หมากเนี่ย ว้าว มีไก่
เออ หมากงิ้วตัวนี้สิแกะม่วนอยู่แล้วนี่
โอ้โห เนาะ โอ้ เมื่อยเด้ เมื่อยก่อน
เอ้า เมื่อยอีหยัง เอ้า พั่วนั่นน่ะ หมากงิ้วนะ โห สามหน่วยโห
เก็บกินบัด เก็บเอาไปกิน
ออกนะแม่อีลอย
พอดีแกะปะด้วยมือ แกะกลางคืน
เอาใส่อันนะ คันแกะกลางคืนเอาใส่รถฮุนไดนะ
เอาไปแกะอยู่
เจ้ย ใส่รถฮุนได
ใส่กระถางรถนะกะพอดี ป้า พี่น้อง หมากม่วงสาวบัวไลหล่นจนอยากเบิดเลย พั่วบักใหญ่ พอแต่ใหญ่มานะคะ ก็สิเป็นปีนี้พี่น้องเอ้ย หมากม่วงนะ
เป็นตอนนั้น
ป้าเด้อ
บาดนี้บางเทื่อก็เป็นเรื่อย บางเทื่อก็บ่
เป็นสิบพี่น้อง โพดโพดโพด
ตอนนี้
นางมีมาซอยไปแม่ลูก เก็บ
มะม่วงซ้อม มะม่วงซ้อมให้กับส้ม
นางมีมาซอยเก็บหมากงิ้ว
บาดนี้เอาไว้กิน
วิธีเอาหมากงิ้วของพ่อเจ้ย แบบว่าของกกมันอยู่สูง
ก็เลยมีหมากเดียวก็บ่เอาลงมา
อยู่สูงพี่น้องเอ้ย ห่านลงมาเลย บ่ได้ห่านแต่หมากงิ้ว หมากม่วง เบิ่งหมากม่วงพี่น้อง เป็นสิบ โอ้ มะม่วงเพิ่น เบิ่งแน่งัวกะนี่ ถ้ากิน โอ้ ได้สองสอบ เอ้ย ได้สอบหนึ่งก็ครึ่งพี่น้อง นี่ อันนี้ครึ่งหนึ่ง สอบหนึ่งอยู่กก
น่าอยู่บ่อนใส่น้ำ
เหลืออยู่ต้นนี่
มีบ่อนใส่น้ำ พามันบ่เห็น ใครบ่เอาแนวมา
โอ้ เหลือต้นนั่นพี่น้อง
ต้น
พอเจอสิเอาเห็นแนวใดก็ยังบ่ฮู้ พี่น้อง โอ้ เอามาเบิดนะ วิธีเอาหมากงิ้วของพ่อเจ้ย ถ้าเบิ่งพ่อสิขึ้นนี่แหละ เอาง่ายๆ แต่แบบดับเลย ห่านลงมา เออ มาหาไว้มันหลุดเด้อ นั่นๆๆ โอ้ กกนี่ดกขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ไผมาขุดจิหล่อนี่เนาะ มันเป็นแล้ว มันมีแล้ว จิหล่อน้อย หมากงิ้วนะแมงหลายนี่เนาะ หมากงิ้วนี่เฮาอยู่ประเทศไทยเอิ้นนุ่นเลยเนาะ น่าสิเอิ้นนุ่นนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาหมากงิ้ว เฮาเอานวลมัน นวลหมากงิ้ว เอาไปยัดเสื่อยัดหมอนพี่น้อง ไปเฮ็ดเสื่อเฮ็ดหมอน นุ่น คนไทยเขาจะเอิ้นนุ่น เก็บแล้วเหรอ
แล้วสิบักอีหยัง
แล้วสิบักขึ้น เจ้าละเอาแบบง่ายๆ แต่แบบดับเลย
เลยสติ้งเลยมาตัดนะ
เอาจักสติ๊กเลยมาตัด
ใส่ได้บ่เนาะ ใช่ โอ้ย
กระสอบสิมาใส่
ยังบ่ได้เอาไปเอามาเนาะ มันเป็นตัวหอยเดียว
เอา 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 เจ้าก็บ่พันข้างนี้นำ
โอ้ย
มันหมอน กกงิ้วนี่พี่น้องเอ้ย คันขึ้นนั้นเหยียบสิเลยนะ พลูดลงมาเลย มันหักง่ายง่าย บ่ได้เหนียว <laughs> ป้องกันตัว เอา เอา คักแน่ได้ ลิงขึ้นกกไม้อีกแล้ว
โอ้ย ประกอบสร้างไป
โอนบักแตงโม โอนมันเป็นผักส้มโอ
ออกไหมลูก ออกไหม ลงมา
โอนมันบักพร้าว
โอ้
แต่หมกขาวแต่คนที่ตก
ได้อีกหลายสอบพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดสอบบ่ อยู่พุ่นสอบหนึ่งบ่ อยู่พุ่นสอบหนึ่ง ได้เจ็ดสอบพี่น้อง นี่
แกะม่วนยังวะ
พ่อจ้อยกำลังสิเบิ่งวิธีแกะหน่วย หน่วยหาวกับหน่วยบ่หาว
แกะเฮามัน
นี่ หน่วยหาวสิเป็นแบบนี้ หน่วยดิบผู้ที่แกะนี่พี่น้องเอ้ย ส่วนมากคนนั้นสิเลือกแต่แบบนี้
แกะม่วน
แกะม่วนนะ เลือกแต่แบบนี้
นี่เอาอันนี้แกะมันติด
อ้าว แกะละ
มันจะงาม มันแรกมันก็ผุว่ะ
ยามมื้อแลงมันก็ผุ มือเหยื่อยออกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อยากอันนั้นนี่
มันยังซุ่ม
ยังซุ่มอยู่ตัวนี้
สับ
แกะเลยแหละ
สับ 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 สิไปหาเอาควายกิน กิน
นี่ ค่าทั้งหมด
ตัวนี้ยังดิบอยู่ เด็ก งามพี่น้อง
ขายก็ขาย
ขายก็ขาย ขายก็ขาย โอ้ พอเจอห่านลงมาเบิดเลย เอาแบบง่ายๆ แต่เอาแบบดับเลย
หนามันบ่เป็นดอกตาย
ปีหน้า โอ้ย อย่าหวังว่าปีหน้าสิบ่เป็น เป็นคือเก่า
มันก็แตกยอด
มาฮอดนี้ก็สมาพาควรเลยพี่น้อง สาวบัวไลก็สิได้อำลาพาจาก อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี อิหยังสิเข้าตาจังนะ